เกลือ น้ำตาลมะพร้าว หรือจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็จะมี แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า มะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ อยู่ต่างประเทศ ช่วงนี้เป็นช่วง Thanksgiving นะคะ สัปดาห์ของ Thanksgiving ก็จะมีฟักทองกระป๋องขายเยอะแยะเลยนะคะ จะขอใช้เป็นฟักทองกระป๋องนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชม วันนี้ Chanita Nix Channel กลับมาพบกับเพื่อนๆและท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ วันนี้จะทำขนมไทยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มลงมือ ชนิตาก็จะเตรียมหม้อนึ่งแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วไปลงมือทำขนมกันค่ะ Hello everyone. Today I want to show you how to make a Thai dessert to matching with the Thanksgiving time. Before I make the Thai dessert, I gonna get ready by set up my steam pot first, then let's get started. ขนมไทยที่จะทำวันนี้ คือขนมฟักทองนึ่งนะคะ Today I want to show you how to make steamed pumpkin cake, a Thai dessert.
Let's begin. เราจะเริ่มต้นทำขนมฟักทองนึ่งนะคะ ด้วยการใช้ฟักทองบด เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ซื้อฟักทองมาเป็นลูกก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปต้มหรือนึ่ง แล้วก็นำมาบดนะคะ แต่อยู่ต่างแดน ขอทำง่ายๆ แล้วก็ลัดขั้นตอนซื้อแบบกระป๋องมาเลยนะคะเนี่ย ก็ใช้ฟักทองบดในกระป๋องอย่างนี้นะคะ ฟักทองบดสองถ้วย Pumpkin puree two cup or four hundred twenty-five gram ฟักทองอันนี้น้ำหนักประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้ขนมของเราเหนียวหนึบนะคะ หรือท่านผู้ชมท่านใดอยากใส่แป้งเท้ายายม่อม หนึ่งช้อนโต๊ะก็ใส่ได้นะคะ แต่บ้านชนิตาไกลตลาดเอเชียนะคะ หาแป้งเท้ายายม่อมไม่ได้ค่ะแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยนะคะ แป้งมันนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ Tapioca flour quarter cup ต่อไปเราจะใส่กะทินะคะ Next I will put coconut milk กะทิใช้หัวกะทิหนึ่งถ้วยนะคะ Coconut palm sugar เราจะใส่หนึ่งถ้วยนะคะค่ะ ก็จะลองปั่นแบบปั่น cake สมัยใหม่ดูนะคะ จะใช้มิกเซอร์ เวลาทำกับคุณแม่ชนิตาก็จะนวดมือนะคะ แต่วันนี้ขอลองใช้มิกเซอร์ ดูเนียนกว่านะคะ ค่ะปั่นจนดูเนียนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปค่ะ มะพร้าว ทึนทึกขูดนะคะ แล้วก็ ใช้สเปตูล่าหรือว่าไม้พาย พลาสติกนี่คนให้เขาเข้ากัน แล้วจะนำไปนึ่งค่ะ ค่ะจะเอา ฟักทอง ที่เราผสมแล้วใส่ถ้วยนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยมินิพายนะคะ ทำให้แบบเหมือนของฝรั่งฝรั่งนิดหน่อย เข้ากับเทศกาล Thanksgiving นะคะ ถ้าเพื่อนๆและท่านผู้ชม ท่านใด มีถ้วยตะไลก็ใส่ถ้วยตะไลนะคะ ถ้ามีพิมพ์ขนม หรือเป็นพิมพ์ขนม cake เป็นถ้วย คัพเค้กอย่างนี้ก็ใส่ถ้วยคัพเค้กนะคะ ใส่เสร็จแล้วจะเอาไปนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่ง อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ Top with sweet coconut ก่อนจะนำไปนึ่ง ก็มาโรยหน้าด้วยมะพร้าวนะคะ จะคลุกกับน้ำตาลทรายหรือว่าจะคลุกกับเกลือนิดหน่อยนะคะ Here we go. Um, start steam them now. เพื่อนๆมีถ้วยคัพเค้กอย่างนี้ก็ใส่ ถ้วยคัพเค้กนะคะ